โอเคครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม Dead by Daylight Mobile เซิร์ฟไทยหรือของ NetEase นั่นเองนะครับผมนะ ก็เป็นเวอร์ชัน beta ที่เปิดให้ทดสอบนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามารีวิว skin กันเลยครับผม วันนี้ผมก็มารีวิว skin อีกแล้วฮะ <laughs> เพราะเซิร์ฟนอกผมไม่มีโอกาสได้รีวิว skin เลยครับผมคุณผู้ชมนะ ต้องขออภัยด้วย มีเซิร์ฟนี้มาแจก skin ขนาดนี้ผมคงต้องแบบเก็บเกี่ยวให้ได้มากที่สุดนะครับผมนะคุณผู้ชม ก็ผมจะมารีวิวต่อจากคลิปที่แล้ว หลังจากที่ผมรีวิว Feng Min ไปนะครับผมนะ เป็น skin สีชมพูใช่ไหมกระต่าย อันนี้เป็นสีเออเขียวนะครับผมนะ เผื่อใครอยากเห็นสีเขียวไงเราไม่ได้ซื้อ เดี๋ยวผมเล่นให้เป็นตัวอย่างก่อน ตอนนี้ก็เป็นเอ่อ <laughs> ต้องปนอะไรของผม ตอนนี้ก็เป็นเอ่อปรับภาพ beta เออไม่ใช่ภาพ beta ผมว่าผมไปกันใหญ่ละ ตอนนี้ปรับภาพ ultra อยู่นะครับผมนะคุณผู้ชมมันเลยแบบชัดแจ๋วแบบนี้ครับผมนะคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมไปดูกันชัดๆก่อนนะครับผมนะลิ้นพันอะไรวะเนี่ย โอเคครับผมนะก็เดี๋ยวหมุนให้คุณผู้ชมดูรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ อันนี้คือภาพ ultra สูงสุดของ Dead by Daylight Mobile ที่ทำได้นะครับผมนะนะตอนนี้เฉพาะเซิร์ฟ beta ของ NetEase นะครับเซิร์ฟนอกที่เราเปลี่ยนประเทศเล่นกันไม่ได้นะ โอเคครับก็น่าจะประมาณนี้ แต่ผมขออนุญาตเปลี่ยนกลับไปเป็นแบบเออเขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นอัตโนมัติเหมือนเดิมดีกว่านะครับผมนะ มัน bug ไม่ติ๊กให้นะครับผมนะคลิปที่แล้วติ๊กให้น่าจะรู้อยู่นะครับผมนะน่าจะเห็นกันถ้าใครได้ดูสีชมพูนะที่รีวิวไปชุดกระต่าย Feng Min น่ะ ถามว่ามันปรับหกสิบเฟรมได้ไหมได้ครับแต่ว่าอย่าเลยครับผมนะอย่าเลยฮะ <laughs> เดี๋ยวจะไม่ดีเอานะครับผมนะ ผมอัดคลิปอยู่ด้วยมันไม่ไหวครับผมนะเออ perk ผมไม่ได้เอาไปนะครับผมคุณผู้ชมเนาะนี่ไม่ได้เอาไปเอ้า เมื่อกี้ไม่ได้เอาไปไม่ใช่เหรอ อ่ะเอาออกไปเลย โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยครับ โอเคครับผมโอ้โหได้ด่านได้ด่านกับสีเสื้อนี่ตรงกันเลยครับผมนะ Auto Heaven ก็แบบออกโทนเขียวๆส่วนชุดผมเอ้ยมี Feng Min น้องกระต่ายเหมือนผมด้วยแต่เป็นสีชมพูครับผมนะผมเป็นสีเขียว ผมว่าเนียนกับหญ้าคุณผู้ชม เออเกือบเนียนนะ <laughs> โอเคเราปั่นไฟกันก่อนนะครับผมนะ ก็รอบนี้เราสุ่มเจอคนสองคนนะครับผมนะฆาตกรอาจจะอีกคนหนึ่งด้วยนะ ดูจากลักษณะเหมือนเขาจะมาเล่นช่วงนี้กันนะ ช่วงแบบเที่ยงเที่ยงบ่ายๆแล้วก็ช่วงค่ำๆกันนะครับผมนะเซิร์ฟ beta ของ NetEase จะเจอคนเนาะถ้าช่วงเช้าๆจะไม่ค่อยมีเลยนะ ที่คุณผู้ชมเห็นภาพน่าจะเหมือนเห็นภาพตอนที่ผมเล่นเออเขาเรียกว่าอะไรอะเล่นเออเซิร์ฟนอก Dead by Daylight Mobile นะครับผมนะเพราะว่าผมปรับอัตโนมัตินะครับผมนะแล้วเซิร์ฟนอกผมปรับอัตโนมัติไม่ได้มันเป็นแบบปรับมาให้เลยก็คืออัตโนมัตินั่นแหละ มันไม่มีให้ปรับนะครับผมนะคุณผู้ชมน่าจะเคยเห็นกัน ก็อย่างที่ผมแนะนำฮะแนะนำให้ปรับเป็นสามสิบเฟรม เอฟ พี เอส อะ สามสิบ เอฟ พี เอส แล้วก็ภาพเป็นเอ่ออัตโนมัตินะครับผมนะดีที่สุดเลย ฆาตกรตัวอะไรวะโอนี่เหรอ ผมไม่ได้ใส่ perk มาเลยทำให้หน้าจอมันโล่งๆดีผมชอบ <laughs> หน้าจอด้านขวาใช่ไหมขวาบนนะครับผมนะมันจะโล่งเลยฮะ ไม่มีรูป perk ไม่มีอะไรเลย มีคนไปช่วยไหมเนาะ ไม่รู้ว่าเขาเปิดทดสอบกี่คนนะส่วนมากคนไม่ค่อยทันกันเลยนะโอ้ น่าจะไม่มีคนไปช่วยบอทเลยโอเคมีคนไปช่วยละ ฆาตกรบอทหรือคนวะ ผมเจอโอนี้อีกแล้ววะ ใครให้แล้วที่รีวิว Feng Min สีชมพูไปก็ เป็นไอ้นี่นะเป็นโอนี้ อย่าบอกนี่เจอโอนี้อีกแล้วเนี่ย อันนี้คนหรือบอทก่อนน่าจะคนไหม ผมคิดว่าอาจจะเป็นคนก็ได้นะ เราไม่รู้เลยครับผมนะเออ โอ้ Feng Min สามคนเลยเนี่ยว่ะคนละชุดเลยฮะ โอ้โหเสียงดังจัดๆเหมือนแพทไหนของเซิร์ฟนอกเลยรู้เสียงดังเข้าหูฟังผมขนาดนี้เนี่ยผมละหนวกหูเลยฮะคุณผู้ชม ขนาดเบาเสียงแล้วนะอยู่บ้านเล็กฮะโอนี้ ผมจะปั่นไฟรอมีสองเครื่องที่กำลังจะเสร็จนะมีเครื่องนี้กับเครื่องนู้นโอเคเพื่อเราไปปั่นเครื่องนู้นผมก็มาปั่นเครื่องเดิมตรงนี้ ถ้าฆาตกรไม่มาก่อนนะ โอเค skin นี้สวยนะครับผมนะ คือเซิร์ฟนอกอย่างที่ผมบอกผมอยากได้สีชมพูมากกว่าสีเขียวนะแต่ว่าอันนี้มารีวิวสีเขียวให้คุณผู้ชมสำหรับแบบคนที่ชอบอาจจะชอบสีเขียวแต่ว่า ยังไม่เคยเห็นคนรีวิวว่าเล่นในเกมมันประมาณไหนก็นี่อาจจะเป็นประโยชน์กับเขาก็ได้นะครับผมนะ โอเค มา น่าจะเสร็จสองเครื่องรวดเลยไหม ตรงเครื่องนี้ไม่เสร็จเหรอ โอ้ โอเคมาไล่เพื่อนเราละ ผมมาปั่นต่อ รอบนี้ผมได้จูฆาตกรแน่นอนเฮ้ยได้จูปะวะ สรุปมันคนหรือบอทวะผมดูไม่ออกว่ะตอนนี้ บอทหรือคนวะคุณผู้ชมรู้ไหม ตอนจบเกมถึงจะรู้เอาไอ้เดาไว้ คนหรือบอทวะ บอทเหรอ ผมงงไปหมดละ ผมไม่มี Borrowed Time ไม่ได้ใส่ perk มาเลยน่าจะล้มเพื่อนเรา เซิร์ฟนี้ไม่มีแทงหลังนะครับผมนะไม่ต้องห่วง <laughs> เพราะไม่มีตัวลอรี่สไม่มีตัวลอรี่สโตนนะครับผมนะ ตัว ดี แอล ซี มันไม่เข้าอ่ะ ตัวลิขสิทธิ์อะครับผมนะ ใครที่กลัวแทงหลังในเซิร์ฟนี้ไม่ต้องห่วงฮะไม่เจอแน่นอนแต่ว่าตายยากน่าจะมีอยู่แต่ตายยากไปก็ตายอยู่ดีครับผมนะคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงหรอก <laughs> หรือผมพูดไม่ถูกกดตายยากไปเดี๋ยวสักพักก็ตายอยู่ดีนะคุณผู้ชม จะมีคนมาช่วยเออน้องกระต่ายของผมไหมเนี่ยฮะน้องกระต่ายชุดเขียว โอ้โหอยู่กันคนละที่คนละทางเลย โอ้โห ไม่มีคนคิดจะมาช่วยผมเลยเหรอ จะปล่อยผมตายอย่างนี้เลยเหรอเฮ้ยฆาตกรโอนี้โดน stun ฮะเสียงมาถึงนี่เลยนี่เสียงมันบลูทูธปะเนี่ยเสียง stun บลูทูธมาถึงนี่เลยครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะปั่นยับยับก่อนเอ้ยไม่ใช่ปั่นยับยับตอนนี้ต้องหาเพื่อนฮะคือไม่มีใครแบบคิดจะวิ่งมาช่วยผมหน่อยเหรอวะ ไม่มีจริงดิ เฮ้ย มันจะเกินไปหรือเปล่า มันต้องมาช่วยหน่อยแล้ว ขนาดคุณล้มกันขนาดนี้ผมวิ่งไปช่วยเอาวิ่งช่วยเอาฮิวให้ด้วยนะผมล้มขนาดนี้ปล่อยให้ผมรอนานขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย โอ้โหเหลือเครื่องเดียวแล้วครับผมนะเมื่อกี้ที่นั่งปั่นกันอยู่บอทน่าจะปั่นอยู่น่าจะเกือบเสร็จแล้วไหมบอทมันชอบปั่นไม่เสร็จว่ะคุณผู้ชมนะปั่นไว้ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทิ้งไปเลยอะ ไม่รู้ว่าเพราะอะไร เดี๋ยวผมไปเช็คดูก่อนว่ามีตรงไหนยังไม่เสร็จอีกบ้างเครื่องปั่นไฟ โอ้เดี๋ยวเจอฆาตกรอ่ะเครื่องนั้นเสร็จยัง แตกหนึ่ง อ๋อมีเครื่องตรงนี้เห็นไหมเกือบจะเสร็จแล้วฆาตกรมาพอดีเลย อ้าวอันตีอีกแล้วฮะ โอเคปั่นเสร็จเครื่องนี้ก็น่าจะออกได้แบบชิวๆฮะ เพื่อเราที่เป็นคนที่ตายไปแล้วคนหนึ่งฮะ บอทจุกอยู่ปะเนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นบอทไหมฆาตกรนะผมก็ไม่รู้รอดูจบเกมคุณผู้ชมรู้แน่นอน มีบอทแค่คนเดียวถือว่าดีครับผมนะอย่างน้อยก็เจอคนคนที่เขาแบบลงทะเบียนเบต้าทันอะ หรือผมอาจจะไม่ได้ออก อาจจะได้ออกเกมในแบบที่สามอะก็คือตายนั่นเองนะครับผมคุณผู้ชม ผมเห็นเพื่อนเราวิ่งมาแต่ไกลเลยหัวชมพูฮะ คิดว่าเพื่อนเราน่าจะไม่ช่วยบอทนะงั้นผมเปิดแบบเต็มร้อยไปเลยฆาตกรกำลังเดินมาครับผมนะไกลๆนู่นเพื่อนมันมาแล้วนะ น่าจะเปิดทันก่อนมันมา ไม่ยืนบล็อกให้สักรอบเหรอ ขอเจ็ดสิบสองทีหนึ่งดิ โอ้ไม่ได้ว่ะ คนหรือบอทวะ คนนะไม่ใช่บอทปะโถเอ้ยผมนึกว่าคนเอ้ยไม่ใช่ผมนึกว่าบอทนะคุณผู้ชม โอเคโอเคสวยครับผม จี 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 โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว skin Feng Min สีเขียวนะครับผมนะ skin น้องกระต่ายของ Feng Min นั่นเองนะครับผมนะ ก็ถ้าใครชอบนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกเลยนะฮะให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกเลยฮะลิ้นพัน ก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกัน ละกันอีกแล้วลิ้นพันเกิน ก็บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผม